เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะกับเกม Potion Tycoon Demo ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกม demo เกมที่เรานั้นเนี่ยจะต้องทำการเปิดร้านค้าขาย potion แล้วก็ทำการสร้างสายการผลิต potion แล้วก็ทำการขาย potion แข่งกับร้านอื่นนั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องบริหารให้มันอยู่รอดอีกด้วยนะฮะเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปกันเลยเฮ้ย คุณนะเนี่ยดูเหมือนคุณจะสามารถทำ potion ได้สินะมันถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ธุรกิจของเราอุตสาหกรรมของเรานั้นเติบโตเติบใหญ่เสียงแหบเอาล่ะคุณผู้ชมฮะถึงเวลาแล้วฮะมาเราจะเริ่มด้วยให้เขาสอนไปด้วยก็แล้วกันนะก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปดูที่ recipe หรือว่าสูตรอันเล็กน้อยของเราที่เรามีอยู่ในตอนนี้ แทน นี่คือหนังสือของเราใช่ด้านซ้ายนั่นมันคือสูตรยาต่างๆที่ส่งผลต่อเอฟเฟกต์ต่างๆซึ่งเขาบอกว่ากระดูกนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะ กระดูกแมวแมวแมวเป็นส่วนผสมอย่างนั้นเหรอนี่แกเอาแมวมาผสมยาอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะเขาบอกว่าแมวเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของ potion เรานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งไม่มีอะไรมากครับเราก็แค่ลากแมว ใส่เข้าไป เสร็จแล้วใช่ไหม แค่นี้เหรอก็คือเขาเหมือนว่าเขาให้ให้เราลากเนี่ยเห็นไหมส่วนผสมตรงเนี้ยเมื่อเราลากเข้าไปเนี่ยพอมันขึ้นสีนี่เห็นไหมอันนี้แสดงว่าแมวของเราเนี่ยใช้งานได้แอโอเคเขาบอกให้เราลากเก็บละ แล้วก็ดูน้ำยาต่างๆอันนี้ใบชามใบชามอันนี้นะเป็นพวกโหระพาอะไรแบบนี้เอ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว Warding Potion ใช่เจ้าสิ่งนี้คืออะไรแมวนั้นเปรียบเสมือนของสัญลักษณ์ของพลังแล้วก็ speed ความเร็วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเราวางไว้ด้านซ้ายเนี่ยให้มันโผล่ขึ้นมาพรวดพราดพรวดพราดเนี่ยนะระหว่าง Ether กับ Water เนี่ยผลลัพธ์มันก็คือ Warding Potion นั่นเองโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรต่อไปเขาให้เราเปิดไปที่ Nightshade อันนี้ เสร็จแล้วเหรอและนี่ก็คือผลลัพธ์ในการผลิตยาของเราก็จะมีว่าเฮ้ยโอ้โหความต้องการสูงนะเนี่ยอยู่ใน demand นะฮะมีความหวานมีพลังเวทแล้วก็ impure เนี่ยก็คือไม่บริสุทธิ์นั่นเองซึ่งเฮ้ยเขาบอกว่าแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่บริสุทธิ์ไม่ได้เราต้องคลิกเข้าไปตรงนี้ใช่เขาบอกให้เราคลิกไปที่ Nightshade นะฮะ Nightshade และเขาบอกให้เรานั้นเนี่ยทำการตากแห้งมันเมื่อเราตากแห้งมันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบ่งครึ่งโอ้แบ่งครึ่งยาพอเอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหม สกอร์ของเราตรงนี้เนี่ยกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ด คุณผู้ชมฮะพอเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เสร็จปุ๊บถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยจะเริ่มการสร้างตอนนี้คืออะไรวะเนี่ยหน้าจอตรงนี้คือข้อมูลต่างๆนะที่จะบอกว่าเฮ้ยน้ำยาของเราเนี่ยมันเป็นยังไงสิ่งที่เราทำได้คืออะไรบ้างอันนี้ Warding Potion ใช่ไหมซึ่ง Warding Potion ของเรานั้นเนี่ยเราก็เอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกันเขาเลือกสีฟ้ามาให้เราอะนะอันไอ้ขวดนี้น่ารักดีเขาให้ดูที่ Marketing ตรงนี้เขาบอกว่าตรงนี้เป็น detail ที่จะมีแบบการ run campaign นะต่างๆที่จะทำให้ร้านค้าของเรานั้นเนี่ยอาจจะขายได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งเรานั้นเนี่ยต้องคอยมาดูเราอาจจะไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวถ้ามันมีแคมเปญหรือว่าอะไรอยู่นั่นเองนะส่วนนี้เป็น อ๋อให้เราเลือกว่าเราจะขายยังไงอ่ะ ห้าเหรียญแบบราคาถูกดีไหมแบบตัดราคาตลาดเขาไปเลย น่าสนใจเอาล่ะน้ำยาแรกของเรามีชื่อว่าฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งทำไมหนึ่งมันมาอยู่ด้านหน้าวะอ่าหนึ่งโอเคขายเลย เสร็จแล้วแวบ ยินดีด้วยและนี่ก็คือ First Elixir หรือว่าน้ำยาแรกที่แกสร้างขึ้นมา เอาล่ะต่อไปถึงเวลาแล้วที่เรานั้นเนี่ยนะฮะจะต้องทำการสร้าง แล้วก็เป็นสายพานหรือว่าระบบการดำเนินงานนั่นเองนะฮะนอกจากการผสมยาแล้วเนี่ยเราต้องบริหารจัดการด้วยนะก่อนอื่นเลยเขาชี้มา drying kiln ซึ่งเจ้าสิ่งนี้เขาบอกว่าให้วางที่ไหนก็ได้ที่มันอยู่ใต้ดินแล้วก็ควรจะวางไว้ที่ cooker ซึ่ง cooker คืออะไรไอ้หม้อต้มนี้ใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เรียบร้อยเอาล่ะต่อไป First Product นั้นกำลังอยู่ในการสร้างแล้วสิ่งที่จะทำต่อไปนั้นก็คือ คือ คือ ร้านค้าฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้คือร้านค้าส่งสิ่งที่เขาต้องการให้เราทำเนี่ยคืออะไรฮะเดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่งเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยควรจะซื้อของไว้ในสต็อกนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งอืมซื้อซื้ออันนี้เพราะเรามีส่วนผสมสองอันก็คือ Night Nightshade นะฮะแล้วก็ Bile Charm ใช่เราควรจะมีสองอันนี้เพื่อที่จะทำการผลิตของเราแล้วก็อันนี้ เราคลิกที่หม้อเพื่อทำการเลือกน้ำยา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไป อะไรวะเนี่ยคนงานเอาล่ะไหนดูซิคนงานเนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะมีมีคนงานนะเพื่อจ้างคนงานเนี่ยมีหน้าที่ในการดำเนินงานให้เรานะภายในร้านค้าของเรานั่นเองนะสิ่งที่เราควรจะมีคืออะไรฮะเขาบอกว่าเราควรจะมี alchemist หนึ่งอย่างน้อยนะฮะแล้วก็โอเปอเรเตอร์หนึ่ง ใช่ไหม alchemist alchemist เหรอ alchemist อันนี้ alchemist ไหมอันนี้ alchemist จ้างมาเลยแล้วกัน alchemist operator อันนี้โอเปอเรเตอร์ไหมโอเปอเรเตอร์จ้างมาเลยแล้วกัน เป็นไงบอกเลยว่าเราจ้างคนง่ายฮะจริงๆเนี่ยมันจะมีพวกอุปนิสัย perk อะไรต่างๆด้วยนะและ นี่ของที่เราสั่งซื้อมาถูกไหม เยอะเหมือนกันนะ เออคลังเก็บของของเราจะพอไหมวะเนี่ย แล้วมันเริ่มต้นหรือยังวะ
เอาละตอนนี้เรากำลังทำการผลิตน้ำยาอยู่นายท่าน ใช่น้ำยาอันล้ำค่าที่จะทำให้
จะว่าไปไอ้ Warding Potion เนี่ยมันมีความสามารถอะไรวะเฮ้ยแล้วนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อ cabinet อ๋อเราต้องเอามาวางโอเคคุณผู้ชมฮะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องขายยังไงนะซึ่งจะว่าไปไอ้น้ำยาที่เราผลิตเนี่ย คือมันมันมีประโยชน์อะไรวะฮะเอาไปว่าช่างหัวน้ำยามันก็แล้วกันฮะคุณผู้ชมฮะผมก็บางบางทีผมก็อ่านข้ามๆไปเอาละอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีของที่ร้านค้าแสดงว่าเรานั้นเนี่ยยังผลิตออกมาไม่ดีและ อืมพนักงานยุ่งเหรอหรือว่าเราควรจะเอาแบบ จ้างพนักงานใส่เป็นประจำไปเลยดีวะ ผมว่าน่าสนใจนะ ถ้าสมมติเราเนี่ยเอา อันนี้อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกให้เราเลือกอ่ะเลือกแล้วนี่ไงอ่าภารกิจสำเร็จนะฮะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ขนมาขายแล้ว เรียบร้อยตอนนี้ร้านค้าของเราเปิดเป็นที่เรียบร้อยเจ้านี่มันเดินมาเอาอะไรวะเนี่ย สิ่งที่แกต้องการคืออะไรฮะอย่าเดินเร็วมากขอดูหน่อย อืมนี่ไงเขาจะมีบอกนะว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไรบ้างนะเขาจะมีบอกนะว่าเฮ้ยเขาต้องการไอเนี่ยก้อนเขียวๆตรงนี้หรือว่าเป็นเอ่อเพิ่มเลือดอะไรแบบนี้ซึ่งตอนเนี้ยของเราเนี่ยเป็นพลังเวทอยู่แสดงว่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่ลูกค้าของเราเพราะว่าเรากำลังขาย sorcery อยู่นะฮะ ให้ตายสิมีมีไหมเฮ้ยนี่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  เจ้านี่แหละน่าจะเหมาะสมกับยาของเราคุณผู้ชมฮะแล้วมันเดินขึ้นไปไหนวะเนี่ยฮะ ให้ตายสิเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาผลิตยาแบบชนิดอื่นกันบ้างไหม เออไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่คือ warding potion ที่เรามีใช่ไหมพอเปลี่ยนเปลี่ยนเราอยากจะผลิตยาชนิดอื่นกันบ้างตรงนี้ถ้าเราเอาอันนี้ใส่มันก็ยังเป็น warding อยู่นะฮะหรือว่าเพราะว่าเราใส่ไว้ฝั่งนี้วะถ้าสมมติเราแบบเอาไปใส่ไว้ด้านบนอะอย่างเงี้ย ปึ๊บ มานา ยามานาเรียกได้ว่า high demand ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากจริงไหมผมว่าเอาใบชาตรงนี้เนี่ยมาทำการตัดครึ่งตรงนี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นการตากแห้งมันตากแห้งแล้วผมใส่นี่เห็นไหมเราจะได้ยามานามาคุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อได้ยามานามาเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีอีกอันหนึ่งก็คือการผสมมันซึ่งการผสมมันนั้นเนี่ยเราควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าเจ้านี่เห็นนี่ไหมเครื่องหมายบวกเนี่ย stimulant เนี่ยอันนี้คือตัวกระตุ้นนะฮะจะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถกระตุ้น เอ่อกระตุ้นนี่ไง หนึ่งจุดเก้า เลยนะเว้ยมันจะกระตุ้นให้แบบน้ำยามันทำงานได้ซึ่งเป็น high demand ที่สูงมากนะฮะความต้องการในตลาดสูงมากเราก็จะทำการผลิตมันแต่ ขวดน้ำเงินเหรอเมื่อกี้ก็ขวดน้ำเงินนะเว้ย คือแต่ยามานาเนี่ยด้วยด้วยความที่มานาเนี่ยมันควรจะเป็นขวดน้ำเงินอยู่แล้วป่าวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาขวดให้มันแบบเปลี่ยนรูปทรงไปก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะเออขวดเป็นเรียวสูงเออโอเคอยู่ซึ่งราคาขายของเราเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าแบบนี้ราคาน่าจะกำลังดีเอาเป็นว่าเป็นยามานาฮิศูนย์ศูนย์ต้องมีศูนย์ศูนย์อีกวะยามานาฮิก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันเป็นเวอร์ชั่นแรกแป๊บเรียบร้อยขาย เอาละตอนนี้การผลิตของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อกี้เรามีแต่การตากแห้งใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดสูตรของเราเป็นการตากแห้งฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อผลิตอะไรเพิ่มไหนดูดิขอเช็คสูตรก่อนเป็นการตากแห้งทั้งสองชนิดเลยนะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการอะไรเฮ้ยมันใช้น้ำยาเดียวกันเลยนะเนี่ยแค่สลับฝั่งแล้วก็มีการแบบหั่นแบ่งสูตร ถือว่า perfect ทีเดียวเอ้ย customer ต้องการใช้จ่ายเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราต้องมีเสมียนนะคุณผู้ชมฮะ clerk นะฮะก็เอ่อเราต้องจ้างใช่ไหมจ้างเสมียนเสมียนอยู่นี่เสมียน จ้างแรตโต้มาแรตโต้รีบมาทำงานเลยแล้วก็แรตโต้มารีบมาดูแลลูกค้าให้ข้าหน่อยเออลูกค้าจะหนีหมดแล้วเนี่ยแรตโต้ไปไหนแล้ว อ่าคิดเงินครับคิดเงินโอเคขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับขอบคุณครับอ่าดีมากดีมากเอาล่ะตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ยฮะ ตอนนี้เรามีลายการผลิตเพิ่มมาแล้วนะฮะก็จะมีน้ำยามาเพิ่มอีกชนิดนึงซึ่ง เดี๋ยวก็รอการผลิตสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอายามานาขึ้นมาขายนั่นเองอืมเป็นไงถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วเดี๋ยวนะเขาบอกว่ามีข่าวมาเราควรจะเช็คข่าวสารบ้านเมืองกันบ้างซึ่งข่าวสารก็คือเหมือนจะมี new player เข้ามาในเมืองก็คือเหมือนว่า อาจจะมีลูกค้าเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ มี report น้ำยามา บอกว่าน้ำยาของเราเนี่ยดีมากสองดาวถือว่า perfect คุณผู้ชม เอาละอะไรอะมานาฮิ run out อ๋อ ก็ยังไม่ได้ผลิตมันจะเอาอะไรมาขายกันแล้ว หรือว่าเราควรจะมีพนักงานเพิ่มวะ อืม เอาพนักงานเป็น alchemist มาเพิ่มอีกสักคนเออ ไม่มีพนักงานแล้วเหรอ พนักงานหมดเกลี้ยงโบเบแล้วเหรอ ให้ตายสิพนักงานเรามันน้อยซะเหลือเกินนะว่างั้นไหม เอาเป็นว่าช่างมันฮะคุณผู้ชมฮะระหว่างนี้ก็รอไปก่อน รอมันทำการผลิตไปก่อนตอนนี้มันก็มีการนะฮะตากแห้งน้ำยาไม่ใช่ตากแห้งสมุนไพรต่างๆของเราอยู่แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตมันจะทำการผลิตยามานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งให้เราเว้ยอืมรอก่อนนะทุกคนเอาล่ะแล้วนอกเหนือจากยามานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วเนี่ยเราจะสามารถผลิตน้ำยาอะไรได้อีกบ้างล่ะเนี่ยฮะไหนดูซิเอาล่ะไหนลองเอาส่วนผสมกลับมาก่อนซิคุณผู้ชมฮะเราต้องเอาส่วนผสมกลับมาก่อนนะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยส่วนผสมที่เราต้องการเนี่ยมีอะไรเฮ้ย ลองเอาเจ้า Nightshade ของเราเนี่ยมาไว้ตรงนี้ดีไหม หั่นก่อนเราจะตากแห้ง ไม่ได้ไม่ไม่ถ้าตากแห้งอันนี้เนี่ยมันจะมีหัวกะโหลกเป็นพิษมาถ้าเราอันนี้ crush คือการบดนะฮะเราบดแล้วเอาแมวมาใส่ตรงนี้ slow อ๋อ น้ำยา slow เหรอ มันจะมีประโยชน์อะไรวะมันดูมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์นะคุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติเราเอาใส่นี่ speed speed อันนี้เป็นความเร็วเป็นน้ำยา speed แต่มันแบบ impurity นะฮะเป็นแบบว่ามีสิ่งเจือปนฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีคือหลักๆเนี่ยจากการดูแล้วเนี่ยแมวเนี่ยน่าเป็นส่วนผสมหลักของเราไว้คุณผู้ชมฮะเอามาตากแห้งตรงนี้ และเอามาไว้ตรงนี้อ่ะอันนี้เป็นยามานาเหมือนเดิมนี่หว่าถ้าเอาไว้ตรงนี้เป็น speed speed อืม speed ก็น่าสนใจนะใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้มาเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะทำการ ตากแห้งเหมือนกัน แล้วก็เอามาไว้ด้านบนตรงนี้ ปึ๊บ เอ๊ะความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างเอ้ยโอ้โหอ๋อถ้าสมมุติมันอยู่ใกล้กันเนี่ย ดูดิเห็นป่ะ หนึ่งจุดเก้า เลยนะเว้ยคุณผู้ชม demand สูงซะด้วยนะฮะ ผมบอกเลยว่า perfect คุณผู้ชม ทำการผลิตเลยน้ำยา speed งั้นเหรอสีเขียวก็แล้วกันความเร็วพลิ้วๆขวดแบบนี้แหละทรงขวดแบบนี้ถือว่า perfect แล้วเป็น speed ฮิ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเวอร์ชันแรกครับ ขายเลยแล้วกัน มาแล้วเมื่อกี้สูตรยาเราเป็นไงนะ บดอย่างเดียวใช่ไหมถูกปะสูตรยา speed ของเราเนี่ยเป็นการตากแห้งทั้งสองอันนะฮะก็มีใบชามแล้วก็ลูปีนนะลูปีนลูปีนนี่ผมอ่านผิดนี่ต้องขออภัยด้วยนะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสั่งไอ้เจ้าโอ้โหแพงจังอะ นี่มันรู้ว่าเราจะซื้อเยอะใช่ไหม ออเดอร์ด้วยก็ได้ไม่เป็นไรครับมีตังครับเราขายครับเราขายของให้คุณผู้ชมฮะเราก็ต้องแบบมีการลงทุนนิดนึงใช่ไหมคุณผู้ชมฮะยามานาฮิของเราเนี่ยกำลังผลิตอยู่ บอกแล้วว่า perfect อะไรอะ Paladin is now the superior potion มันขายมันมันขายยาที่ดีกว่าเราอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เลยนะแบบนี้มันจะยอมไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมเอาล่ะก่อนอื่นเลยผมอยากจะจ้างพนักงานเพิ่มอ่ะมีไหม ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีพนักงานให้สักคนเลยเหรอ Silent Player อ่ามียาที่ดีกว่าเรา Vocal Cost คือตอนเนี้ยมันมีร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เป็นคู่แข่งเราคุณผู้ชมฮะมันทำน้ำยาดีกว่าเรามาเต็มไปหมดเลยเว้ย ยอมไม่ได้นะแบบนี้ยอมไม่ได้เอ๊ะอะไรอะ น้ำยาหมดเหรอ น้ำยาหมดปะเนี่ยไหนดูดิเช็คก่อน Bottom Machine เอา Overker อ๋อพนักงานไม่ว่างครับคุณผู้ชมฮะ ให้ตายสิให้ตายสิ อ้าวรีบผลิตเร็วเข้าอืม พนักงานเรามันน้อยเกินไปอ่ะ แล้วเราก็เฮ้ยวันรุ่งขึ้นแล้วเผื่อมีคนมาสมัครงานนี่ไงมาแล้วจ้างมาเลย เราต้องการคนงานเยอะมากคุณผู้ชมฮะเพราะว่าการผลิตของเราเนี่ยมันเยอะซึ่งตอนนี้เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop เขาบอกว่าเราเนี่ยควรจะทำการโปรโมทนะฮะให้พนักงานของเรานั้นเนี่ยนี่นี่แบบนี้เห็นไหมโปรโมทเพิ่มความเก่งกาจให้แก่เขาซึ่ง เราควรจะเพิ่มค่าอะไรให้เขาดีฮะคุณผู้ชมฮะเพิ่มอันนี้อันนี้เป็น perk นะเราจะเพิ่มแบบว่าเพิ่ม stamina ให้เขาบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอาอะไรดีนะ ผมจะเพิ่มค่าโอเปอเรเตอร์ให้เขานะเผื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถทำงานอย่างอื่นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง หวังว่านะ มีใครอีกไหมมีใครต้องโปรโมทอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหมมีใครให้จ้างอีกไหมไม่มีแล้วเหมือนกันนะ แย่มากพนักงานอะไรอะอลิซาเบธเขาได้เชิญเรานะฮะเข้าสู่งาน Exhibit นะฮะหรือว่าเป็นนิทรรศการ potion นั่นเองนะให้ภายในเจ็ดวันให้เราเนี่ยส่งน้ำยาที่ดีที่สุดของเราไปเว้ยคุณผู้ชมฮะ ทำไมอะ น้ำยาที่ดีที่สุดของข้าน่ะเหรอฮะ เราต้องเลือกตรงไหนกันเลยเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย Research เราต้องสร้างแล้วคุณผู้ชมฮะการ research เนี่ยไม่มีไม่ได้ถ้าการ research เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถ unlock นะฮะสิ่งต่างๆได้เพิ่มเติมนั่นเอง โอเคสร้างซะ พนักงานเราเริ่มมีแล้วเฮ้ยนี่วางขายแล้วนี่หว่าคุณผู้ชม น้ำยามานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งของเราขายได้ด้วยมีคนซื้อละ แล้วจะว่าไปน้ำยาอันใหม่อะน้ำยา speed ของเราอันนี้เนี่ยมันจะบวกค่า provision นะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่ามันแปลว่าอะไรแต่การ research ของเราเนี่ยเราต้องเริ่มแล้ว การวิจัยสิ่งที่เราจะวิจัยผมคิดว่า เราควรจะวิจัยอะไรดีฮะคุณผู้ชมฮะเราควรจะวิจัยอันนี้ฮะ Shroom นะฮะอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถหาวัตถุดิบใหม่ๆขึ้นมาได้นั่นเองนี่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าตรงนี้เห็นนี่ไหม mushroom เนี่ยถ้าสมมุติเรา unlock ไอ้เมื่อกี้มันจะสามารถแบบเอาวัตถุดิบที่เป็นเห็ดเนี่ยมาผลิตยาได้เว้ยและนี่อะไรวะเนี่ย go อ๋อ อะไรอ่ะ ไม่รู้ล่ะเขาบอกให้เราติ๊กฮะคุณผู้ชมฮะ Open Sorcery Department ให้ทำการเปิดแผนกเวทมนต์ซึ่งนี่คือเราเปิดแล้วเหรอ ไหนอะ ไหนคือแผนกเวทมนต์วะนี่อ่ะนี่คือเฟรม ไม่รู้เว้ยคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าให้เขานั้นเนี่ยจัดการไปก่อนแล้วกันแล้ว ถ้าเรามีน้ำยาอันที่สามเนี่ยนะ แสดงว่า สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมคืออะไร เราต้องมีโต๊ะขายเพิ่มใช่ไหม นี่นี่นี่แหมตู้ขายตู้ขายวางไปอีกตู้นึงเลย เราจะได้แบบเอาน้ำยาอันใหม่นะเป็น speed ฮินะฮะนำไปขายนั่นเองเอาละจำไว้ด้วยนะว่าการที่ลูกค้ามีความสุขนั้นเนี่ยเป็นหนทางแห่งหายนะไม่ใช่เป็นหนทางที่ดีมากมันจะเพิ่มแรงเพิ่มอะไรต่างๆให้แก่ร้านค้าของเรานั่นเองนะเอาละยินดีด้วยตอนนี้ basic ของคุณนะเนี่ยเสร็จแล้วสำหรับ business อันนี้นะฮะก็ที่เหลือ เชิญบริหารต่อด้วยตัวคุณเองอืมแต่ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วป่ะ เออตอนนี้ทุกอย่างมันดู perfect มากแต่ตังเราเนี่ยไม่ perfect เลยนะ ตังลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันควรจะผลิตแล้วมันควรจะได้กำไรไม่ใช่หรอวะ เอ๊ะแปลกๆนะคุณผู้ชมว่ากันไหม มันแปลกนะการที่เรานั้นเนี่ยผลิตเนี่ย มันควรจะได้กำไร ทำไมมีความรู้สึกว่า ตังมันลดเอาลดเอาลดเอาวะ ไหนดู daily ดิ shop sale บวกเจ็ดสิบนะฮะ แต่ การค้าของเราเนี่ยมันเอ่อเรียกได้ว่าการนำวัตถุดิบเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างสูง หรือว่าเราอาจจะต้องดูเรื่องการนำเข้าวัตถุดิบวะอ๋อแต่การนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันนำเข้ามาเป็นช่วงวันอยู่แล้วนะฉะนั้นเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรผมคิดว่า เราน่าจะได้กำไรในอนาคตเดี๋ยวมาดูกันฮะ เริ่มการผลิตครับเอาละเอาละเอาละขายไปขายไปดีทุกคนทำได้ดีมากนะเร่งการผลิตไปดีมาก เอาละตอนนี้น้ำยา speed ฮีของเราเนี่ยเริ่มการผลิตแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วก็เดี๋ยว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  เมื่อกี้เหมือนมันแจ้งเตือนว่าการ research ของเราเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ไงเห็นปะ แล้วอันต่อไปถ้าสมมุติเราผลิตโอ้โห คุณผู้ชมดูสายงานดิถ้าสมมุติเราผลิตแบบปุ๊ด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 แบบเนี้ยมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ร้านค้าของเราขายดีแต่ขออันนี้แล้วกันการตกแต่งน่าจะเป็นการตกแต่งขวดยานะฮะมันอาจจะทำให้น้ำยาของเราเนี่ยดูขายดียิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วน้ำยา speed อ่ะ อ่ะเอา speed มาขายดิ ขวดไปแล้วขวดไปแล้ว นี่มีน้ำยาสามชนิดแล้วคุณผู้ชม เอาละตอนนี้มันถึงเวลาแล้วใช่ที่ร้านค้าของเรานั้นจะเจริญรุ่งเรืองและ ทำไมตังค์มัน เหลือสองร้อยยี่สิบแล้ววะ ทำไมมีความรู้สึกว่าจะเจ๊งยังไงก็ไม่รู้วะคุณผู้ชมฮะฮะใช่ป่ะผมคิดไปเองป่ะวะ เออผมคิดไปเองแน่เลย ใช่คิดไปเองอะลองเปิดให้มันแบบรันดิรันขบวนการไปดิแล้วทำไมการส่งน้ำยาเนี่ยเขาให้เราเลือกอันนี้แค่อันเดียววะคุณผู้ชมฮะ อ่ะส่งอันนี้ไปก็ได้น้ำยาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งนะเขาให้เราส่งไปฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะส่งส่งก็ส่งโอเค คือผมอยากจะส่งแบบน้ำยามานาน้ำยา speed มากเลยมันดูแบบว่าน่าจะขายได้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ย แต่ก็อย่างว่าแหละเขาอยากให้เราส่งอะไรไปก็ส่งไปแล้วกันเอาละเอ้ยตอนนี้การวิจัยเสร็จแล้วอ่ะ อ่าเราจะวิจัยสิ่งต่อไปด้วยอันนี้ก็แล้วกันนะใช่ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรวิจัยไปก่อนและเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้การผลิตของเราน่าจะได้เรื่องได้ราวมากขึ้นการขายของของเราถือว่าไปได้ด้วยดีมาก เปล่าวะ เปล่าวะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นกำไรเลยอย่างน้อยเนี่ยให้มันแบบขึ้นมาถึงสามร้อยก็ยังดีอะสามร้อย สี่ร้อยเพราะว่าเราเนี่ยต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่เจ้าพวกแบบ อ่าเจ้าพวกก๊อบบินนะฮะที่มันดูแลร้านให้เราเว้ย เฮ้ยขึ้นมาแล้ว สองเก้าเก้าแล้วสามร้อยแล้ว แสดงว่าร้านค้าของเราก็ถือว่ากำไรอยู่แล้วและจดหมายอะไรวะเนี่ยอ้าทำไมเขาบอกว่า potion ของเรามันไม่ดีล่ะเนี่ยฮะ ฮะเฮ้ยอะไร วี ไอ พี หรอเขาบอกให้เราเนี่ยส่งน้ำยาที่ดีที่สุดไปให้เขานะฮะซึ่งเราเนี่ยจะต้องส่งน้ำยาไปให้เขาซึ่งเออเอาไว้ก่อนแล้วกันนะอุ้ยน้ำยา speed ฮีศูนย์ศูนย์หนึ่งของเราคุณผู้ชมฮะ สามดาวเป็นไง perfect ปะผมบอกเลยว่าน้ำยาเนี่ยมันเป็นน้ำยาที่ดีมากน้ำยาตัวใหม่ของเราร้านค้าของเราต้องต้องขอนำเสนอดูลูกค้าครับดูลูกค้า perfect ดูตังดูตังโอ้โห ไม่รวยวันนี้แล้วจะรวยวันไหนวะคุณผู้ชมฮะฮะใช่ปะ แค่นี้ก็คือแบบว่าร่ำหรูไฮโซแล้วผมคิดว่าเราควรจะเก็บตังค์มากขึ้นไปอีกนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะขยายร้านกุ้งร้านค้าของเราไปแบบนี้ เห็นไหม มันขยายร้านได้เว้ยและเมื่อขยายร้านเนี่ยเราก็จะสาอะอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะฮะโกดังของเราเนี่ยจะเต็มแล้ว เราควรจะมีที่เก็บของเพิ่มเหรอ ต้องสร้างเลยใช่ไหม โอเคสิ่งแรกก็คือบันไดครับทางลงไปด้านล่างฮะบันไดชิ้นแรกใช่ไหม ใช้ตังค์แปดสิบหก แล้วต่อไปเราก็ต้องสร้างห้อง underground ก็คือตรงนี้ ใหญ่โตเอ้ยเรามาสร้างไว้ตรงนี้ไม่ได้หรอ มันติดใช่ไหม เอาไว้ตรงนี้ขยายได้ไหมขยายไปอีกได้ไหมไม่ได้แล้วหรอสุดแล้วหรอ สองร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญ แพงเหมือนกันนะ เหลือสิบเจ็ดเหรียญ คือตอนนี้เนี่ย จะไม่มีตังค์จ่ายค่าวัตถุดิบเอาแล้วนะถ้าสมมติเราสร้างอะไรแบบนี้ไป ตอนนี้โกดังเก็บของของเราเต็มแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่มีตังค์จ่ายแล้ว เอาไงดีวะเฮ้ยเฮ้ยตังค์ค่อยๆเพิ่มตังค์ค่อยๆเพิ่มโอเค รีบเพิ่มขึ้นมาเร็วเข้ารีบเพิ่มขึ้นมานะรีบเพิ่มขึ้นมาโอเคคุณผู้ชมฮะทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี อาจจะมีการใช้เงินเกินตัวไปนิดนึงเมื่อกี้ แต่มันก็ต้องใช้อะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีเอ่อพื้นที่ในการสร้างเจ้านี่นะฮะพาเลทนะฮะในการวางสินค้าของเรานั่นเองใช่วางไปสิบ อันเดียวพอวะผมว่าไม่พอแน่เลยอ่าเอาเป็นสองอันก็แล้วกัน อ่าจะได้มีโกดังเก็บของของเรานะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเอง เอาล่ะทุกอย่างไปได้ด้วยดีส่งน้ำยามานาฮิศูนย์ศูนย์หนึ่งไปให้แก่เขาก็แล้วกันนะ ก็เมื่อส่งไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะให้ point กลับมาใช่ป่ะเมื่อเรามี point เนี่ยเราก็สามารถเอา point นั้นเนี่ยมาเรียน สิ่งต่างๆได้นะเพื่อพัฒนาร้านค้าของเราอย่างไงล่ะคุณผู้ชม ตังเริ่มเพิ่มมาแล้วอืมโอเคคุณผู้ชมฮะสำหรับใน part นี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับตัว demo ไม่รู้ว่าจะชอบเกมนี้กันหรือเปล่านะก็ demo มันก็จะมีให้เล่นถึงแค่ไหนก็ไม่รู้แหละเออเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจะได้รู้ว่าเฮ้ย เกมนี้เนี่ยอยากให้มี part ต่อไปจุงเบยแล้วก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า